สวัสดีค่ะกลับพบกับช่อง Lenalena Makeup อีกแล้วนะคะ ช่วงนี้เราอยู่กันในรถบ่อยมากนี้วันก็ว่างๆขับรถมารอเพื่อนกินข้าวก็เออไหนๆระหว่างรอเพื่อนแล้วก็มารีวิวกันละกันเนาะอันนี้คือตั้งใจว่าจะทำรีวิวนานแล้วแต่ว่า location ที่บ้านอะไรเงี้ยไม่พอโอเควันนี้นะคะน่าจะมารีวิวแป้งตัวนี้ค่ะคือนั่นเนี่ยเพิ่งได้มีโอกาสไปงานเปิดตัวเขานะก็คือแป้งนี้เลยค่ะฝนทิพย์นะคะของคุณปุ๊กลุกฝนทิพย์นั่นเองตัวแพ็กเกจเนี่ยก็จะมีความมองไม่เห็นโลโก้เพราะว่าแบบจมอะ rose gold อะไรอย่างเงี้ยเอออ่ะหน้าตากล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะคะกล่องคือหรูหราเขามีมากันทั้งหมดสามเบอร์ด้วยกันนะตัวนี้นะคะเขาบอกว่าคือนวัตกรรมอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีทำในไทยนะคะเขาเคลมมาว่าแป้ง compact ทั่วไปอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการอัดแป้งลงลง pan ปึ๊บปึ๊บแต่ว่าความพิเศษของแป้งฝนทิพย์ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเขาเป็นการแบบเหมือนหยอดแป้งไปจากใต้ล่าง pan ค่ะให้ขึ้นมาเต็มก็ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันคือนวัตกรรมอะไรเนาะมันก็ดูแบบว่าพิเศษอะไรเงี้ยเพราะเขาบอกว่าตัวแป้งเนี่ยเนื้อดีบางเบานะคะแล้วก็ให้การปกปิดโอเคเดี๋ยวนั่นมา swatch สีให้ดูกันดีกว่าคนก็จะแบบมีความเหลืองๆเนาะก็คือเหมาะกับคนเอเชียเนาะสามเบอร์นะคะอันนี้ มึงมาตอนกูถ่ายคลิปตลอดเลยค่ะเข้ามาตอน กูขำอ่ะมึงมาตอนกูถ่ายคลิปทุกทีจริงๆอ่ะเนื้อแป้งเขาจะมีความนุ่มๆเนียนๆค่ะเดี๋ยว swatch ก่อนอันนี้นะคะก็เป็นสีที่ swatch นะมันก็จะมีความโทนเหลืองนะอันนี้เบอร์หนึ่งอันนี้เบอร์สองอันนี้เบอร์สามก็จะเห็นว่ามันจะไม่ได้แบบแทนมากนะมันจะมีความออกเป็นสีเบจเบจที่เป็นสีเหลืองๆแต่ว่ามีความขาวนะก็ไม่รู้ว่าลีน่าใช้เบอร์สามเนี่ยจะรอดหรือเปล่านะคะก็เดี๋ยวมาดูกันนะลองครึ่งหน้าก่อนแต่ว่าตัวเนื้อแป้งคือนุ่มมากอันนี้นะมีสิวตรงนี้ปุ๊บอ้าว อยู่ดีๆก็หายคือหน้าลีน่าเนี่ยไม่ได้ลง primer ไม่ได้ลงอะไรเลยนะอันนี้ก็คือหน้าสดๆที่แบบเตรียมแบบลอง test ตัวนี้เลยก็คือมีแค่โอกาสที่แบบว่าลอง test ในงานนั่นแหละแบบว่าปาดปาด swatch สีอะไรอย่างเงี้ยสังเกตว่าตัวเนื้อแป้งเนี่ยจะไม่มีความ crack เลยนะถึงจะแบบบิ้วทับไปขนาดไหน
ของอะไรอะฝนทิพย์แต่ว่าแพ็กเกจสวยนะ
ฝนทิพย์ แพ็กเกจสวยแต่ว่ามองไม่ค่อยเห็นโลโก้จะถ่าย pack shot นะ
ฉันเห็นตั้งแต่เป็นที่ไปบ้านเธอแล้ว
สวยนะแบบแป้งโอเคเลย
มีเบอร์ฉันไหม
เบอร์สองไหมเฮ้ยแต่ว่าตอนที่ swatch แขนอะมันดูขาวจริงนะอันนี้คือเบอร์สามมันดูขาวจริงแต่พอเนี่ยมาลงหน้าปุ๊บมันดูแบบกลืนไปกับสีผิวเลยนะลีน่าเป็นคนที่ เอ็น ซี ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า นะคะตอนนี้คือผิวก็คือมีแอบความขาวขึ้นเนาะอ่าดีเลยอะนั่นเห็นปะ แล้วแบบดูไม่หนักอะใช่เป็นแป้งผสมรองพื้นแล้วมันดูไม่หนักเลยอะอันนี้ลองลองได้
นี่มันเป็นแป้งรอง ซื้อต่อได้ปะ
ให้เลยอ้าวแจกกันตรงนี้เลยได้มาฟรีจะขายได้ยังไง
แล้วก็ต้องคือไม่ต้องทารองพื้น
ไม่ นี่กูก็ไม่ได้ทา primer อันนี้คือทาแค่แบบ skincare
อันนี้คือศูนย์สองปะ
ใช่มาจะ เอฟ ที ศูนย์สอง เห็นปะผิวมันจะธรรมชาติมากเลย แล้วก็แบบไม่มีความ crack ไม่มีความตกร่อง แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบประสิทธิภาพการคุมมันนะคะ เพราะวันนี้เรามากินเฟ่อาหารทะเล เป็นเราต้องเผาเองป่ะนะ หรือเขาเผาให้
ไม่เขาเผาให้หมดเลยรอแดด
ในวันอากาศที่ร้อนๆขนาดนี้นะคะ มาดูกันว่าเราจะรอดไหมนะแล้วเดี๋ยวลีน่าทาคนเดียวไม่พอนะ
อาจ
วันนี้จะเรียกเพื่อนมารีวิวด้วย คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ แต่ถ้าอยากจ้างก็จ้างได้ หาเงินกินข้าว <laughs> เอามากบใต้ตาก็ได้เลยแบบไม่ต้องลงคอนซีลเลอร์เลยแป้งเนื้อเนื้อมันนุ่มปะมันเกลี่ยง่ายดีนะกูว่า
ทาแป้งปกติ
เออเหมือนทาแป้งปกติแต่ได้ความปกปิด
มันเหมือนแบบเลยนะแป้งโปร่งแสง
เออคล้ายๆพวก translucent แต่แค่แบบมีความปกปิดเนี่ยอ่ะดูให้ดูกันจะๆอ่ะมันอาจจะมีแบบพวก
มีความ
texture ความปุ่นนูความแดงเนี่ยอาจจะกลบไม่ได้แต่ว่าถ้าคิดว่าถ้าฉีดสเปรย์แล้วก็ใช้พัฟเนี่ยค่อยๆกดนะคิดว่าจะได้
ว่ามันก็เนียนอ่ะ
เนียนเนียนมากเลยมึงงงตอนแรกไม่ได้คาดหวังว่ามันจะดีขนาดนี้เอาเอาไปลงมาดีเฉย
โอเคค่ะ
อ่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวขอแต่งหน้าอะไรให้มันเต็มก่อนเออเก็บเลยให้เพื่อนละค่ะ
อ๋อ อันนี้เก็บเพราะว่าใช้แล้ว
<laughs> โอเคเดี๋ยววันนี้ก็จะมี vlog เล็กๆเนาะแบบพาไปกินพาไปดูนู่นดูนี่นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมาสรุปผลกันนะคะว่าเออว่าเขามีความแบบคุมมันหรือเปล่าสามารถอยู่รอดในประเทศไทยอากาศแบบร้อนจัดตอนนี้กี่องศาแล้ววะลูกาสามสิบเจ็ดองศาจ้าตอนนี้ล่าสุดฟิป <laughs> เออโอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตไปกินข้าวก่อนเพราะว่าหิวมากไม่ได้กินข้าวเช้าเลย อ่าตอนนี้อยู่ที่หน้าร้านแล้วนะกุ้งตะกร้าเศรษฐีคือร้านนี้เพื่อนบอกว่าอะไรใดๆคือสดแมงดาเอ่ยปูมงปูม้าเอ่ยคือแบบว่าเลิศมากให้เพื่อนเข้าไปรับเรื่อง ยังไงนะเขาได้เลยไหม
อยากได้เลยอ่ะ
อะไรนะ
อยากได้เลย
อยากได้อะไร สั่งเลย นี่เมนูมากมายมือขอดูเอาเอาหอยแครงลวกก็เป็นบุฟเฟ่ใช่ไหมสี่เก้าเก้าเขาก็จะมีเมนูแบบว่าเผาลวกย่างอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือบุฟเฟ่สี่เก้าเก้าเท่านั้นเอาหมึกย่างแล้วมันก็จะมี à la carte ด้วยมีกับข้าวด้วยใจไม่ไหว ต้องมา อยากรู้เป็นอย่างไร ข้าวผัดปูจ้า ส่วนปูดองอันนี้นะปูไข่ดองเป็น à la carte เท่าไหร่นะสองร้อยเท่าไหร่นะ
อันนี้ไซส์สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบอู้ไข่ปูแบบ
ไม่คิดว่าจะได้เยอะ
แล้วอันนี้ก็คือหอยนางรมชลบุรีใช่ไหมนะ
ใช่
อันนี้อยู่ในบุฟเฟ่ต้มยำจุ้ง
มันมันหวานหวานเค็มเค็มอร่อยอ่ะ
ปลากระพงก็อยู่ในบุฟเฟ่นะจ๊ะก็คือตอนนี้มากันสองคนนะอาหารรสชาติดีนะของก็สดขอบคุณค่ะหอยแครง จุ้งแม่น้ำจ้า อันนี้เขาขายตัวเท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบเป็นไซส์ไซส์
ตัวละตัวละสองร้อยห้าสิบถูกมากเมื่อคุณปล่อยให้เพื่อนที่หิวสั่งอาหารให้ อืม ตอมกูกินไม่ไหวโว้ย อ่ะตอนนี้ก็กินเสร็จแล้วนะคะก็ไม่มีความมันใดๆอะไรขึ้นมาเลยก็เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วแล้วก็จะกลับบ้านไปนั่งทำงานทำนู่นนี่นั่นก็เดี๋ยวมาดูว่าหน้าเนี่ยหลุดบ้างหรือเปล่านะคะแต่ตอนนี้ผิวคือตอนที่ลงไปใหม่เนี่ยโอ้ยอิ่มมากคือตอนที่ลงไปใหม่ผิวมันจะยังดูมีความแอบมีความแป้งนิดนึงแต่ก็ยังมีความเป็นผิวอยู่เพราะว่าด้วยความที่แป้งเขาเนี่ยค่อนข้างมีความบางเบาแล้วก็ธรรมชาตินะคะก็แบบผิวยืดหยุ่นแต่พอแบบเราทาไปสักพักแล้วพอแป้งมันเซ็ตตัวเนี่ยความที่มันแบบดูเป็นแป้งอะไรเงี้ยมันก็เริ่ม blend ไปกับผิวนะคะแล้วก็ผิวก็คือสวยมากตอนนี้แบบชอบมากเลยอันนี้คือใช้แป้งตัวเดียวนะเนี่ยเลิศ อ่ะอันนี้ก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยนะคะก็ไม่ได้ถึงบ้านเรียบร้อยไม่ได้เพิ่งถึงด้วยคือจริงๆกลับมาถึงบ้านประมาณแบบช่วงห้าหกโมงแล้วแล้วก็เผลอหลับสลบป๊อกเลยจนตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มแล้วนะคะก็คือแต่งหน้านอนเหรอหรือยังไงก็จะบอกว่าตื่นมาไงผิวก็ยังสวยอยู่เลยนี่คือหน้าของคนที่นอนมาตื่นหนึ่งแล้วนะคะก็จะแอบมีความมันบริเวณนี้นะคะพวก T-zone ปกติเลยนะแบบแป้งทั่วไปคือตัวนี้ลีน่ารู้สึกว่าเขาไม่ได้แบบให้การคุมมันมากขนาดนั้นคือแบบถ้าใครเป็นคนแบบหน้ามันๆมากๆเนี่ยก็อาจจะต้องมีซับระหว่างวันแล้วก็ต้องเติมระหว่างวันนะแต่สำหรับลีน่าลีน่ารู้สึกว่าลีน่าชอบ finish ผิวที่มันจะมีแบบน้ำมันหล่อเลี้ยงอย่างเงี้ยอยู่นะคะก็คือโอเคกับการคุมมันของตัวนี้เลยคือแหละมันไม่ได้คุมมันมากนะเดี๋ยวเราก็จะมาสรุปกันนะคะแป้งฝนทิพย์ตัวนี้อันนี้น่าจะเห็นโลโก้แล้วมันนะอ่าเห็นแล้วเพราะว่า background ข้างหลังเป็นสีขาวก็เอาเรื่องแพ็กเกจก่อนตัวลีน่าชอบความ rose gold อยู่แล้วเป็นคนแบบอินสี rose gold อะไรเงี้ยอยู่แล้วนะก็รู้สึกว่าเออแพ็กเกจมันก็ดูแพงดูอะไรแบบดูดีจริงๆนะคะแล้วข้างในก็โอเคตัวพับอะลีน่าชอบตัวพับตรงที่เขามีความแบบค่อนข้างที่จะนุ่มนะคะแล้วก็แบบเออมาสามารถจิกสีของพวกผลิตภัณฑ์แป้งอะไรเงี้ยขึ้นมาได้ดีนะคะแล้วก็เกลี่ยแบบได้ค่อนข้างที่จะง่ายอะไม่เข้าที่อันนี้มาแปลกใช่ไหมก็คือไม่ได้ถ่ายนั่งถ่ายตรงนู้นนะมาตรงนี้เลยนั่นแหละแล้วก็เนื้อสัมผัสอะรู้สึกว่าชอบถูกจริตกับเนื้อสัมผัสของแป้งเขามากอะคือแบบมันมีความนุ่มความละมุนอะเห็นปะเห็นปะเพราะมันแบบละมุนมันไม่มีความ crack แบบอะไรใดๆติดขึ้นมานะก็แบบรู้สึกว่าเออเออชอบชอบรุ่นนี้นะคะชอบแป้งของเขารู้สึกว่าเขาแบบมีการทำการบ้านมีการคิดมาแล้วว่าเฮ้ยแป้งยังไงถึงจะเกาะผิวได้ดีแล้วก็ไม่ทำให้ผิวดูแบบดูหนาดูหนักจนเกินไปนะคะก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่าวันนี้ลีน่าก็ไปข้างนอกแล้วก็ใช้ชีวิตข้างนอกยาวๆเลยแล้วก็แบบไปนั่งกินข้าวไปอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมาก็หลับอีกนะคะตัวแป้งก็มีหลุดเล็กน้อยนะคะช่วงแบบตรงอย่างเงี้ยแล้วก็ตรงที่โปะพวกรอยสิวอะไรเงี้ยไว้ก็แบบหลุดไปนิดเดียวเองนะคะส่วนเรื่องคุมมันเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าก็ไม่ได้คุมมันมากนะคะถ้าคนที่หน้ามันมากๆก็นั่นแหละก็ต้องซับมีซับมีเติมระหว่างวันแต่สำหรับตัวหน้าลีน่าแบบโอเคกับตัวนี้นะคะเพราะลีน่าเนี่ยตอนนี้มันเป็นผิวผสมผสมแล้วนะไม่ไม่ได้มันมากแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาน้ำมันผลิตมาเยอะแล้วเพราะว่าเหมือนตอนนี้เรา maintain ผิวของเราให้มันอยู่ระหว่างกลางๆนะคะก็คือผิวไม่แห้งไปแล้วก็ไม่มันไปเนาะก็ถ้าใครสนใจนะคะตัวแป้งตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ตลับละแปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะคุณภาพแล้วก็ราคารู้สึกว่าเอ้ยมันไม่น่าเกลียดมันไปด้วยกันได้แล้วแบบบวกกับการเขานำเข้าจากเกาหลีทั้งผลิตทั้งแบบอะไรเลยไม่ใช่แบบว่าแอบแอว่าสูตรจากเกาหลีแล้วก็มาผลิตในประเทศไทยแต่อันนี้คือเขาผลิตที่เกาหลีเลยก็รู้สึกว่าเออราคามันก็สมเหตุสมผลกับคุณภาพที่ได้นะคะแล้วก็เออถ้าใครอยากไปซื้อนะคะก็สามารถไปซื้อได้ใน ไอ จี ฝนทิพย์ cosmetic official นะคะเดี๋ยวลีน่าหา ไอ จี แล้วก็แปะเพจให้นะคะอะไรอย่างนี้เนาะไปลองหาดูกันได้นะคะหรือว่าก็ลองไปแกล้งกดไลค์แฟนเพจของลีน่าก็ได้ค่ะเผื่อแบบว่าคุยวันนี้อารมณ์ดีใจดีอยากจะเฮ้ยแจกดีกว่าเบอร์ที่แบบว่าเราไม่สามารถใช้ได้อะไรอย่างนี้นะคะโอเคค่ะถ้าใครนะคะชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ลีน่าด้วยนะคะก็พยายามอะไรที่เขาส่งมาให้ลองอะไรอย่างเงี้ยก็จะพยายามหยิบมาแบบรีวิวให้ทุกคนดูแล้วกันเนาะคือช่วงนี้ก็เริ่มว่างว่างกว่า ช่วงต้นปีเยอะแล้วแหละก็น่าจะมีเวลาแบบมาทำตรงนี้มากขึ้นนะคะแล้วก็จะพยายามทำคลิปที่ no sponsor มาเยอะๆๆๆมากขึ้นนะคะเพราะก็เข้าใจแหละว่าคนดูบางทีก็แบบโอ้ไม่ได้อยากดูอะไรที่มีสปอนเซอร์เดี๋ยวจะพยายามทำแบบอะไรที่ no sponsor ขึ้นมาเยอะๆนะคะสัญญาค่ะแต่ก็ต้องขอแอบมีสปอนเซอร์บ้างนะคะเพราะว่าก็ต้องกินข้าวค่ะ <laughs> ก็ใครนะคะที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่องลีน่านะคะก็ฝากกดด้วยนะคะหรือถ้าใครนะคะที่ยังไม่ได้กดไลค์แฟนเพจนะคะหรือ ไอ จี เนี่ยก็สามารถไปกดได้นะคะเผื่อแบบว่าถ้ามีการแบบรีวิวอะไรอื่นๆที่ไม่ใช่คลิปหรือว่ามีการแบบแจกคงแจกของอะไรอย่างนี้นะคะก็จะได้ไม่พลาดกันนะคะก็คลิปนี้มีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย ทุกคนจริงๆอ่ะที่บอกไว้ตอนต้นคลิปว่าเดี๋ยวจะให้เพื่อนมารีวิวด้วยอ่ะก็คือทักไปหาเพื่อนตอนห้าทุ่มเนี่ยแหละแต่เพื่อนบอกว่ามึงกูล้างหน้าแล้วนะคะก็เดี๋ยวเอาแชทมาให้ดูแล้วกันว่านางแบบเออเคมเคิมอะไรว่ายังไงเนาะต้องบอกว่าไม่มีจกตาไม่มีการสคริปต์อะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะก็อยากให้แบบคนดูอ่ะรับรู้ว่าความรู้สึกของแบบชาวบ้านที่แบบไม่ใช่บตบกเนี่ยเออเวลาแบบเขาใช้อะไรเงี้ยจะเป็นแบบรู้สึกยังไงคือเอ้ยเอาทำอย่างนี้ดีกว่าไหมทำคลิปแบบว่าเวลาแบบเรารีวิวอะไรเงี้ยเราก็จะแบบว่าหยิบยื่นสิ่งเนี้ยให้ชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองอย่างเงี้ยเออแบบลองใช้บ้างจะได้แบบมีหลายๆแบบคอมเมนต์เนาะโอเคเพื่อความแบบจริงใจแล้วกันนะคะ <laughs>